เพื่อนเธอเคยเห็นพืชเปลี่ยนสีไหม
เคยสิ อย่างเฉพาะฤดูใบไม้ร่วง สีเขียวเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เออว้าว เราลองเอาพืชสีขาวไปผสมกับสีผสมอาหารดูไหม
ไปทดลองกันเลย
ลองกันเลยไปกันเลย Let's go! ทำได้อยู่
ทำได้
ส่งสีทำได้
ทำได้อยู่ ยิ่งถ้าเราเอาดอกกุหลาบมาตัดเอาเอามีดหรือว่าคัตเตอร์เนี่ย ตัดเป็นก้านก้านก้านซ้ายก้านขวาเป็นสักสามสี่เหมือนราก แล้วเราเอาไปจุ่มแต่ละสีดอกกุหลาบของเราจะเป็นอะไรคะเหมือนโททัศน์เป็นอะไรหลากสีในหนึ่งอ่าเป็นหลายสีในหนึ่งดอก จากการบันทึกผลการทดลองหนึ่งชั่วโมงกับสามชั่วโมงที่ผ่านมาดอกไม้เปลี่ยนสีบ้างไหมคะ
เปีย
ผักล่ะผักกาดขาวล่ะ
เปีย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่ามันดูดมันดูด
ใช่มันดูดจากไหนคะ
จาก
ลำอะไรนะ
ลำต้น
แล้วก็ไปสู่
ตุกงอก
สู่อะไรนะใบสู่กิ่งใบเก่งมาก
กิ่ง ใบ
เหมือนเราหลุดเออไม่ใช่สิผมพูดผิดอ่ะขอโทษนะคะเหมือนเราดูดหลอดเหมือนกันขึ้นจากข้างล่างแล้วเข้าปากเราใช่ไหมคะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ อ่าโอเคคุณครูอยากถามว่า ตอนเราจุ่มน่ะ แล้วมันเห็นผลน่ะ ปลายหรือว่าก้านมันเห็นผลมากกว่ากัน
ปลาย
ปลายใช่ไหมคะมันจะขึ้นทางใบก่อนเนาะ
อันนี้หนูเดานะเนี่ย
ก้านมันอ่าใช่เก่งมากออกทางปลายก่อนปลายกลีบดอกหรือว่าปลายก้านของผักเนี่ยมันจะเป็น สีชัดเจนก่อนนะอ่ะต่อไป แล้วนักเรียนคิดว่าสีของดอกไม้ที่เราทดลองกันเนี่ยมันจะ เปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุด ตอนไหนหนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมงหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่
หนึ่งวันนะยี่สิบสี่ชั่วโมงลองคิดดีๆสิ
สามสามสาม
จะเห็นผลชัดเจนเลย
สาม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
จ้า
อ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเก่งมากเพราะว่าเราจะได้เห็นผลชัดเจนมีเวลาทิ้งให้ดอกไม้กับใบไม้กับผักเนี่ยมันดูดสีขึ้นมาอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ดอกเฟื่องฟ้าของเราที่เป็นสีดำนี่นะมันจะชัดขึ้นอีกสีส้มจะชัดขึ้นกว่านี้อีกนะคะเห็นไหมกลีบดอกสวยมากเห็นถึง
ของเรา
ใยเห็นถึงใยของดอกไม้เออเริ่มเป็นสีแล้วใช่เห็นถึงใยของดอกไม้เห็นไหมเป็นใยยุกยิกยุกยิกส่งไปแต่ละกลีบ
อันนี้เริ่มเป็นสี อันนี้ของเราเอง ของเรา
อ่าโอเคตอนนี้ครูจะให้ตัวแทนออกมาบันทึก
ตัวนี้ของพวกเรา
ผักกาดขาวหนึ่งชั่วโมงกับสามชั่วโมงให้คุณครูดูก่อนใครอันนี้ดอกทองอุไร ทองอุไรอยู่ข้างล่างสุดนี่ทองอุไร เดี๋ยวก่อนรอเพื่อนก่อน อาการสีน้ำเงินลิ้นได้เขียนเสร็จแล้วไปนั่งที่ได้เลยเออตั้งสู้ๆก้านสีอืมก้านเริ่มเป็นสีน้ำเงินละสามชั่วโมงผ่านไปผักกาด ผักกาดขาวเห็นชัดเจน
จากผลการทดลองพืชเปลี่ยนสีถึงสองชั่วโมง
ผักกาดขาวบวกสี บวกสีน้ำเงิน น้ำเงินเล็กน้อย ผักกาดขาว บวกสีแดงเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย ดอกเฟื่องฟ้าบวกสีเขียว เปลี่ยนเป็นสีเขียวเล็กน้อย ดอกโมกบวกสีเหลือง เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเล็กน้อย ดอกเฟื่องฟ้าบวก สีส้ม เป็น เปลี่ยนเป็นสีส้มเล็กน้อย
จากผลการทดลองพืชเปลี่ยนสีถึงหกชั่วโมง
กาดขาวผสมสีน้ำเงิน เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินครึ่งใบ ผักกาดขาวผสมสีแดง เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงครึ่งใบ ดอกเฟื่องฟ้าผสมสีเขียว สีเขียวครึ่งใบ ดอกโมกผสมสีเหลือง เป็นสีเหลืองครึ่งใบ เปลี่ยนเป็นสีส้มครึ่งใบ
ผลการทดลองพืชเปลี่ยนสีกลุ่มหนึ่งหนึ่งถึงสองชั่วโมง
กูจะไม่ได้อ่ะ ผักกาดขาวผสมสีน้ำเงิน
เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเล็กน้อย
ผักกาดขาวผสมสีแดง
เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย
ดอก เฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้าผสมสีเขียว
เปลี่ยนเป็นสีเขียวเล็กน้อย
ดอกโมกผสมสี
ดอกโมก
เหลือง
เป็นสีเหลืองเล็กน้อย